สวัสดีครับผมเช่นเคยครับช่อง GOTUCK Story เป็นไงครับเพื่อนๆน้องๆทุกคนตอนนี้เตรียมรอดู The Movie เรื่องนึงกันอยู่หรือเปล่าครับนั่นก็คือดาบพิฆาตอสูร The Movie ตอนศึกรถไฟสู่นิรันดร์อ่ะผมอยากจะบอกว่าเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะจะต้องรอดูดาบเรื่องนี้กันอย่างแน่นอนครับยิ่งเป็นใครที่เป็นแฟนดาบพิฆาตอสูรด้วยแล้วแล้วก็ใครที่อินกับในซีซั่นแรกครับทั้งหมด ยี่สิบหก ตอนแล้วมาต่อด้วยศึก The Movie ของที่มันกำลังจะฉายในโรงณปัจจุบันเนี่ยใครหลายคนจะต้องรอดูเรื่องนี้กันอย่างแน่นอนครับผมเป็นคนหนึ่งที่ไปดูมาแล้วนะครับผมก็อยากจะบอกว่าเป็นอะไรที่แบบน่าประทับใจมากๆนะครับแล้วก็คืออยากจะอยากจะขอเกริ่นไว้ก่อนเลยนะครับว่าใครที่อยากดูอ่ะสามารถได้หาอ่านเรื่องนี้ได้ในเล่มเจ็ดกับเล่มแปดได้เลยนะครับรู้สึกว่าในศึก The Movie ที่ว่าครับดาบพิฆาตอสูร The Movie ศึกรถไฟนิรันดร์เนี่ยจะอยู่ที่เล่มเจ็ดกับเล่มแปดเพียงแค่สองเล่มนี้เท่านั้นนะครับใครที่ไปดูหนังโรงแล้วผมบอกอยากจะบอกว่าจะต้องไปตามหาเรื่องนี้เพื่อที่จะตามเก็บเป็นอย่างแน่นอนสำหรับคนที่ยังไม่ได้ตามเก็บสะสมดาบพิฆาตอสูรนะครับผมว่ามันน่าจะขาดตลาดไม่มากก็น้อยครับคืออยากจะบอกก่อนนะครับว่าคนที่ไปดูดาบพิฆาตอสูรหนังโรง เรื่องศึกรถไฟสู่นิรันดร์เนี่ยจะมีอยู่ประมาณอยู่กลุ่มอยู่คนอยู่สามกลุ่มครับนั่นก็คือคนที่ไม่ได้ดูดาบพิฆาตอสูรเลยนะครับแล้วก็อยากที่จะดูหนังโรงยามว่างครับแล้วก็ไปตามดูอนิเมะดูหนังสือการ์ตูนย้อนหลังก็มีนะครับแล้วก็กลุ่มที่สองก็คือคนที่ดูแอนิเมชันนะครับดูแบบอนิเมะทั้งหมดยี่สิบหกตอนแต่ว่ายังไม่ได้อ่านสปง spoil ยังไม่ได้อ่านดูหนังสือไม่ได้สะสมในหนังสือการ์ตูนอย่างเงี้ยหรืออีบุ๊กอย่างเงี้ยก็เลยไม่รู้เลยว่าเหตุการณ์หลังจากนี้จะเป็นยังไงครับในศึกรถไฟสู่นิรันดร์เนี่ยว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าแล้วก็กลุ่มสุดท้ายนะครับนั่นก็คือกลุ่มผมโดยเฉพาะคนหลายๆคนนะที่จะเป็นอยู่อยู่ที่กลุ่มที่สามครับนั่นก็คือดูแอนิเมชันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ดูสะสมการ์ตูน manga นะครับหรือหนังสือการ์ตูนหรือไม่ก็ทางอีบุ๊กเพื่อที่เราจะรู้เรื่องราวว่าหลังจากนี้เป็นยังไงคือกลุ่มที่สามเนี่ยก็ต้องยอมรับไว้บอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าต้องการที่จะดูคิวบุ๊กของเคียวจูโร่นะครับว่าปราณดาบเพลิงนี่ว่าจะอลังการขนาดไหนนะครับผมพูดเลยนะครับว่ารู้สึกว่าทางค่าย ยู เอฟ โอ Table แบบ จัดคิวบูสกงสเกลได้ดีมากๆคือมันเป็นสเกลของหนังใหญ่นะแบบผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่ anime อ่ะมันแบบมันไม่เหมือน anime ทั้งทั้งหมดยี่สิบหกตอนที่เราเคยดูว่าความละเอียดความสเกลสร้างของแบบคิวบงคิวบูทุกอย่างอ่ะผมว่าในศึกรถไฟสู่นิรันดร์น่ะ The Movie อ่ะทำได้ดีจริงๆครับสงเสียงอารมณ์คงอลังการถ้าอยากจะรู้ว่าสะใจแค่ไหนต้องไปดูในโรงเท่านั้นนะฮะผมจะไม่คลิปนี้ผมจะไม่พูดถึง spoil เนื้อหานะครับผมอยากจะบอกความรู้สึกหลังจากที่ผมได้ดูมาครับสำหรับศึกรถไฟสู่นิรันดร์น่ะ คือมันมีกลิ่นอายแบบหลายกลิ่นมากๆนะทั้งความตลกแล้วก็ที่สำคัญความมีมิตรภาพ แล้วก็ที่สำคัญและเรื่องสุดท้ายก็น่าจะเป็นความเศร้าของ เหตุการณ์ใน The Movie ครั้งนี้นะครับ ก็ต้องไปดูเองครับว่าเหตุการณ์มันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างสำหรับคนที่ไม่ได้ดูเนื้อหาจากหนังสือการ์ตูนมาก่อนนะครับ ถ้าเราดูในเฉพาะแอนิเมชันมันจะจบแค่เพศของเรานี่ไปอยู่ในบ้านของ เสาหลักของชิโนบุเสาหลักของผีเสื้อนะครับ เลยไม่รู้ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรต่อจากนี้ แล้วก็เพจเราก็ได้เดินทางเข้าไปปราบในในศึกรถไฟนะครับ มันก็คือเราต้องไปดูในภาพใน movie ในโรงเท่านั้นก็ผมอยากจะรู้ว่ามีเพื่อนๆคนไหนนี่เตรียมตัวไปดูเรื่องนี้กันในโรงกันบ้างหรือเปล่า ใครที่เป็นแฟนดาบพิฆาตอสูรผมอยากจะแนะนำเลยว่าเรื่องนี้อยากให้ไปดูกันมากๆ เพราะผมอยากจะบอกเลยนะครับว่าดาบพิฆาตอสูรศึกรถไฟสู่นิรันดร์เนี่ย รู้สึกว่าเหมือนทำลายสถิติแซง Your Name ไม่ได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้อันดับหนึ่งนี่คือ Spirited Away ของค่ายจิบสตูดิโอจิบลีนะครับ คือยังนี่คือต้องบอกก่อนนะครับ ว่าตอนนี้สถานการณ์หนังโรงภาพยนตร์ในญี่ปุ่นนี่คือยังไม่ได้เปิดเต็มร้อยนะครับ นี่ขนาดเปิดไม่เต็มร้อยแต่ทุกคนแบบว่าเหมือนเป็นการสร้างปรากฏการณ์หนังโรงให้ดูแบบ คึกคักเป็นอย่างมาก แล้วผมอยากจะบอกเลยครับว่าดาบพิฆาตอสูร The Movie เนี่ยผมอยากจะไปดูซ้ำมากๆนะครับ แล้วก็ผมได้ยินข่าวว่าเพื่อนผมหลายๆคนเนี่ยก็ไปดูซ้ำเป็นรอบที่สองรอบที่สามเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็รู้สึกเหมือนจะเข้าโรงวันที่เก้าทั่วทุกโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศนะครับ แต่ว่าที่ผมไปดูนี่คือผมไปดูรอบพิเศษมาก่อนนะ เพราะว่าอยากจะเต็มอิ่มกับบรรยากาศก่อน แล้วก็อยากจะรู้ว่าเรื่องราวเป็นไง แต่รู้สึกว่าเหมือนเรามันจะมีพากย์ไทยด้วยนะครับ ก็อยู่ที่เพื่อนๆน้องๆทุกคนครับว่าชอบงานพากย์แบบไหนระหว่างเสียงญี่ปุ่นหรือเสียงไทย ก็ถ้าเกิดว่าอยากจะไปดูเสียงไทยก็อาจจะ <laughs> มีดราม่านิดหน่อยที่เราเคยเห็นข่าวกันก่อนหน้านี้ครับว่า คือผมก็จะไม่ขอพูดมากดีกว่าก็ในเมื่อเขามีสิทธิ์ทางเลือกให้เราอะเราก็ถือว่าเป็นคนผู้บริโภคเราก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกครับว่าเราจะดูพากย์ญี่ปุ่นจะดูพากย์ไทยกันก็แล้วแต่เพื่อนๆน้องๆทุกคนเลยแล้วกันครับว่าชอบแบบไหน ถ้าเป็นไปได้ถ้าเลือกได้ครับผมแนะนำว่าให้เราดูเสียงญี่ปุ่นซับไทยจะดีกว่าครับเราจะได้เต็มอิ่มกับอรรถรสแล้วก็เสียงแบบนุ่มสุขุมลุ่มลึกของตัวละครอย่างเรนโคคุเคียวจูโร่นะครับว่าจะเป็นยังไงก็ ก็ต้องไปดูกันในโรงภาพยนตร์เท่านั้นนะผมไปดูแล้วผมคิดในใจว่าจะไปดูซ้ำดีกว่าสำหรับรอบปกตินะครับเพราะตอนนี้แบบ เฮ้ยมันมีอะไรหลายๆอย่างสำหรับหนังภาพยนตร์เรื่องนี้มากๆนะครับก็เลยอยากจะรู้ว่าคือผมไปดูในโรงมาผมยอมรับนะครับทุกคนเขาเป็นพูดเสียงเดียวกันหมดอะคือแบบมันต้องไปดูเองครับว่ามันเป็นยังไงแต่คือตอนที่ผมดูแล้วเรื่องนี้ออกจากโรงมาทุกคนพูดเสียงเดียวกันหมดว่าเป็นหนังที่ดีมากๆครับเป็นหนังที่ดีมากหลายคนก็อยากจะซ้ำอยากจะซ้ำเรื่องนี้มากๆแล้วตัวละครอย่างพี่ใหญ่อย่างเคียวจูโร่ครับแล้วเขาก็เป็นวางบทเสาหลักที่ดูแลน้องๆปกป้องรุ่นน้องได้อย่างดีสุดๆนะครับก็ เป็นอะไรที่แบบน่าประทับใจครับแต่ว่าเนื้อหาจะเป็นไงผมก็ไม่ขอพูดดีกว่าก็คาดว่าใครที่อ่าน manga ก็คง รู้เป็นที่เรียบร้อยนะครับว่าเป็นยังไงก็คงต้องไปเสพกันเอาเองครับสำหรับในโรงภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นอะไรที่แบบผมดูแล้วผมประทับใจนะ คือตอนที่ผมไปดูในโรงเรื่องนี้มาเนื้อหาแบบ มีการสอดแทรกดราม่าแล้วแบบดราม่าแต่ละฉากนี้ดราม่าหนักมากๆครับผมคิดในใจแบบโอ้โหนี่มันมันเป็นหนังหนังการ์ตูนสะเทือนขวัญหรือเปล่าเนี่ยคือมันดูแล้วผมน้ำตาร่วงอ่ะดูน้ำตาร่วงหลายฉากมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็น ฉากนั้นฉากนี้ฉากนี้ตั้งแต่ต้นยันกลางยันจบเนี่ยแบบ น้ำตาไหลหนักมากครับน้ำตาไหลหนักมากยังไงก็ต้องไปดูในโรงครับผมเชื่อว่าใครที่แบบว่าดูเรื่องนี้ไม่เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำตาซึมกันอย่างแน่นอนนะครับแต่อยากจะบอกว่าจะน้ำตาซึมในเหตุการณ์อะไรยังไงบ้างเป็นไปได้นี่ผมอยากจะไปดูอีกรอบจริงครับก็เดี๋ยวรอดูก่อนว่าถ้ามันมีตั๋วมีโปรโมชั่นอะไรดีๆก็คงจะต้องไปดูซ้ำกันอย่างแน่นอนครับก็ต้องลองไปดูครับดราม่าไหนจริงๆแล้วเป็นดราม่าแบบไหนอะไรยังไงก็อยากจะแนะนำครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูดาบพิฆาตอสูรมาก่อนแล้วก็อยากที่จะลองเปิดใจสำหรับดาบพิฆาตอสูรก็ ลองไปหาเสพทางออนไลน์นะครับตอนนี้ก็มีงานลิขสิทธิ์เยอะมากๆนะครับสำหรับทางดาบพิฆาตอสูรนั่นก็มีอยู่สองค่ายนะก็คือ ทรู ไอ ดี กับ ไลน์ ที วี ก็ลองไปเข้าไปดูทั้งหมด ยี่สิบหก ตอนก่อนครับแล้วก็พอดูจบแล้วเนี่ยเราอยากจะชอบเนื้อหาของดาบพิฆาตอสูรก็ลองไปดู The Movie ในโรงในวันที่ เก้า ธันวาคมครับว่าเป็นยังไงผมเชื่อว่าใครหลายคนจะต้องประทับใจกันอย่างแน่นอนครับแต่ถ้าสมมติว่าเราดูหนัง The Movie ในโรงจบแล้วอยากจะเสพการ์ตูนค่อยมาสะสมการ์ตูนต่อก็ได้ครับนี่อยู่ที่เล่มที่เจ็ดกับแปดนะครับสำหรับดาบพิฆาตอสูรในภาค The Movie เนี่ยและหลังจากนั้นก็อยากจะสะสมยาวก็แล้วแต่เพื่อนๆน้องๆทุกคนเลยครับว่าอยากจะสมสะสมต่อกันเลยหรือเปล่าก็คลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากเขาก็จะมาพูดถึงความประทับใจแล้วก็ความชอบส่วนตัวสำหรับดาบพิฆาตอสูร The Movie ศึกรถไฟสู่นิรันดร์นะครับว่าเป็นยังไงก็ใครหลายคนที่ดูคลิปนี้แล้วก็เชื่อว่าจะต้องถูกใจแล้วก็ไปดูในโรงกันมาอย่างแน่นอนครับก็คลิปนี้ก็ขอจบการแนะนำสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับใครที่ดูคลิปนี้แล้วไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนครับเพื่อไม่พลาดการรับชมคลิปต่อไปในทางช่องทาง GOTUCK Story ด้วยนะครับส่วนใครที่อยากจะไปดูในโรงก็มาพูดคุยในคอมเมนต์กันด้านล่างกันด้วยนะครับว่าไปดูเรื่องนี้กันที่ไหนอะไรยังไงกันบ้างแล้วก็ผมอยากจะขอเตือนไว้อย่างนึงนะครับสำหรับคนที่อยากจะไปดูหนังโรงเรื่องดาบพิฆาตอสูร The Movie ศึกรถไฟสู่นิรันดร์ครับให้เตรียมผ้าเช็ดหน้าไว้คอยซับน้ำตาให้ดีนะครับผมอยากจะบอกเลยว่าต้องเพราะอะไรต้องไปดูเองนะฮะต้องเตรียมไว้เลยดีกว่าว่าผ้าเช็ดหน้าผืนหนึ่งหรือไม่ก็ ทิชชู่นะครับเตรียมซับน้ำตาไว้อย่างแน่นอนไงก็คลิปนี้ขอจบการรีวิวแนะนำสั้นๆเพียงเท่านี้ครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปก็รอติดตามได้เลยคลิปนี้ขอตัวลาแค่นี้ไปก่อนสวัสดีครับ